สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ที่ปรึกษาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าทำงานที่กระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นทางการ พร้อมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายหลังที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองกระทรวงศึกษาธิการ 4 ราย คือ 1. นายสุทธิชัยจรูญเนตร ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 2. นายณรงค์ดูดิง ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช 3. นางสาวอรพินเพชรทัศน์ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และ 4. นางเจิมมาศจึงเลิศสิริดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช และวันที่ 26 เมษายน 2564 นายสุทธิชัยจรูญเนตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ถือฤกษ์ดีเดินทางเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้บริหารและข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการให้การต้อนรับ โดยในเวลา 9:09 น.ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปประจำกระทรวง ศาลพระภูมิ และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จากนั้นเข้าห้องทำงานที่อาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการค่ะ